สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามารู้จัก ดอกไม้ป่าครับพี่น้องครับ เป็นดอกไม้ชายทุ่งครับพี่น้องครับ เป็นดอกไม้พุดทุ่งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งความสวยงามของพุดทุ่งครับ พุดทุ่งกำลังออกดอกเต็มปานครับ ดอกพุดทุ่งครับ สวยงามครับ พุดทุ่งครับ เบิ่งหมากของเขาครับ หมากเขาเป็นฟักของเขาครับ ฟักแตกออกแล้วก็เป็น ปิวไปครับ ปิวไปเป็นลมขึ้นลมครับ ครับ นี่ครับเม็ดของพุดทุ่งครับ ดอกสวยงามครับ พุดทุ่งครับ เป็นดอกไม้ประจำทุ่งนาครับพี่น้องครับ ออกดอกกำลังออกดอกสวยงามครับ ในเดือนมีนาเมษาครับ ต้นพุดทุ่งครับ รากของเขา มีสรรพคุณทางสมุนไพรครับ ต้นและรากครับ มีมีรสร้อนครับ สรรพคุณ ช่วย กระจายเลือดลมได้ดีครับพี่น้องครับ ช่วยขับลมครับ ช่วยขับลมช่วยกระจายเลือดลมครับ รากพุดทุ่งครับ ใส่ผสมกับอ้อยดำครับ และก็ข้าวสารเจ้าครับ ใส่ดื่มสรรพคุณช่วยแก้อาเจียนครับ รากของพุดทุ่งนี่ครับ มีสรรพคุณทางสมุนไพร ใส่รากต้มน้ำดื่มครับ สรรพคุณแก้ถ่ายบิด ถ่ายเป็นมูกเลือด แก้ท้องเสีย แก้ท้องเสียครับ เปลือกต้นครับ เปลือกต้นและรากครับ ใส่เป็นยาแก้ท้องเสีย รากพุดทุ่ง ใส่ร่วมกับรากต้นติ้วขนครับผักติ้วติ้วขนคือก็คือติ้วแดงครับ ใส่ต้มน้ำดื่มสรรพคุณแก้ กินพิษแก้พิษสำแดงครับพี่น้องครับ พุดทุ่งในตำราไทยใส่ต้นและราก เป็นสมุนไพรขับเลือด ขับหนอนหนองเสียครับ ในภาคใต้ครับ ในภาคใต้จังหวัดสงขลาครับ เรียกต้นซับครุนครับ หมอยาพื้นบ้านจังหวัดสงขลาครับใส่น้ำยางพุดทุ่ง ผสมน้ำกับน้ำมะนาวครับ มาทาป้ายหัวฝี เป็นสมุนไพรช่วยขับหนองเสีย เลือดเสีย ครับเลือดเน่าเสียครับ รากของพุดทุ่งนี่ครับ เป็นสมุนไพรด้วยครับ ความสวยงามของเขาครับ ครับ เมื่อนี้ Esan Madame Tik กับพามาชม ดอกพุดทุ่งกำลังออกดอกสวยงามครับพี่น้องครับ เป็นดอกไม้ประจำทุ่งนาครับ ริมชายป่า ในจังหวัดนครพนมครับ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ